เชฟโอบ สายลับเหมวิช ตั้งใจค้นหา ผู้สืบทอด แต่กลับไปมีใจกับปลาวาฬ ภณ ธนภณ ผู้หลอกลวง ยังคงสร้างปรากฏการณ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Love โปลงบินเซฟสี่ติดเทรนด์ไทยแลนด์ใน X อย่างต่อเนื่องแบบไม่มีแผ่วและคว้าหัวใจสาววายแบบไม่มีพักขนาดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของปลาวาฬ ภณ ธนภณ กับเชฟโอบ สายลับเหมวิชที่กว่าจะปรับความเข้าใจกันได้ และ in love กันหวานฉ่ำหัวใจก็ทำให้แฟนซีรีส์รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว ภายใต้โปรเจกต์ C H A N G E สองห้าหกหนึ่ง O R I G I N A L หวีดกันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว สำหรับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว เอฟ ศูนย์จุดห้า เมื่อความสัมพันธ์ทางกายของเชฟโอบ สายลับเหมวิช และปลาวาฬ ภณ ธนภณ ถึงขั้นเกินเลยลึกซึ้งผูกพัน แต่ในสถานะความสัมพันธ์นี้ปลาวาฬกลับเอ่ยปากขอร้องเชฟโอบว่าอย่าเพิ่งบอกให้ใครรู้ว่าเราทั้งคู่เป็นอะไรกัน โดยเอาเรื่องการแข่งขันหา ผู้สืบทอด มาเป็นข้ออ้างกลัวเชฟโอบจะถูกกล่าวหาว่าไม่ยุติธรรม ซึ่งพอเชฟโอบได้ยินประโยคนี้จากปลาวาฬก็แอบสงสัยอยู่ในใจแบบเงียบๆ ด้านเกลือ อ้นกสมา เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อกับปลาวาฬก็ได้เปิดใจกับเชฟโอบแบบแมนๆว่าเกลือชอบปลาวาฬ คำสารภาพของเกลือทำให้เชฟโอบถึงกับน้ำท่วมปากได้แต่เก็บความหึงหวงเอาไว้ไม่สามารถที่จะบอกให้เกลือหยุดความรู้สึกกับปลาวาฬได้เพราะความสัมพันธ์ของเชฟโอบกับปลาวาฬยัง ความลับที่ยังไม่เปิดเผยและเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเมื่อข้าวสวย เลเล่จิรัชยา แฟนเก่าที่เป็นรักแรกของเชฟโอบอยากกลับมาหาเชฟโอบอีกครั้ง ความวุ่นวายในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่เราสองคนจึงเริ่มส่อเค้าวุ่นวายหนัก ในรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว ภายใต้โปรเจกต์ C H A N G E สองห้าหกหนึ่ง Original ติดตามชมพร้อมกันวันศุกร์ที่วันที่ สอง สิงหาคมนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และดูออนไลน์เวอร์ชั่น uncut บนแอป iQIYI และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น เชฟหนุ่มสุดฮอต เจ้าของร้านผัดกะเพราชื่อดังเชฟโอบต้องการให้เช่าร้านกับคนรักกะเพรา โดยมีเงื่อนไขว่าห้ามขายร้านให้ใครต่อ จึงมีการแข่งขันคัดเลือกเชฟคนต่อไปทำให้เชฟโอบได้พบกับนางแบบสุดฮอต วาน ซึ่งชีวิตเปลี่ยนไปเมื่อได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการแข่งขันผัดกะเพราเพื่อเข้าเทคโอเวอร์ของร้านอาหารแต่เป้าหมายที่ซ่อนอยู่คือการขายอาคารหลังจากชนะการแข่งขัน ในขณะที่ความผูกพันระหว่างวานและเชฟโอบแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆทั้งในช่วงเวลาที่แสนหวานและขมขื่นเชฟโอบก็ค้นพบแรงจูงใจที่แท้จริงของวาน และตัดสินใจทิ้งร้านอาหารสุดที่รักไว้ให้เขา วานรู้สึกผิดและหวังว่าเชฟโอบจะกลับมาอีกในสักวัน